หลังจากที่ร้อนอยู่หลายวัน เทวดาท่านก็ประทานน้ำฝนลงมาให้ พอได้ชุ่มฉ่ำ แต่ฉ่ำอยู่ได้แค่5 นาทีนะ แล้วท่านก็จากไป กลับมาร้อนอีกเหมือนเดิม โถชีวิต สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูหม้อ <laughs> หม้อหุงข้าว นี่ เห็นความแตกต่างไหมคะทุกคน อันเนี้ยหม้อเทปล่อน พอเราใช้ไปนานๆน่ะ เชื่อว่าทุกบ้านทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้ มันร่อน เนาะ ไอ้สีดำๆเนี่ยมันร่อนออกหมดเลย ทีเนี้ยเราอะเสียดายเพราะหม้อนอกอะตัวนอกอะหม้อตัวนอกอะมันยังใช้ได้อยู่ แต่หม้อตัวในเนี่ย สภาพก็คืออย่างที่เห็น เราก็เลยส่งไปเคลือบทุกคน อันเนี้ยไม่ใช่หม้อใหม่นะ แบบเดียวกันกับตัวนี้เลย สภาพเดียวกันเลย แล้วเราส่งไปเคลือบ กลับมาเป็นแบบนี้ ได้เหมือนได้หม้อใหม่มาอีกหนึ่งใบ เห็นไหมคะ ไม่แพงด้วยนะ 150 บาทค่าเคลือบ ถูกอ่ะ ไม่แพง เราได้หม้อกลับมาใช้ใหม่ๆ ไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้วอ่ะ ปกติถ้ามันเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าแบบไม่กล้าใช้อ่ะ คือบางคนไม่กล้าใช้แน่นอน เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันร่อน แล้วเราก็จะกินมันเข้าไป เนี่ยเห็นไหม เอาแค่เอาเล็บสะกิดสะกิดมันก็ติดมันแล้วเนี่ย เห็นไหม ใช่ไหมบางคนเขาก็ไม่กล้าใช้ เราก็ไม่กล้าใช้ เราก็เลยส่งไปเคลือบใหม่ได้มาอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกันแบบเดียวกันเลย ตัวเนี้ยของเดิมเขาเป็นสีนี้ เขาเป็นสีนี้ แล้วมันก็ร่อนเป็นรอยถลอกเหมือนกัน เหมือนแบบเดียวกันเลย เราก็เลยส่งไปเคลือบ ก็150 บาทอีกเหมือนกัน เห็นไหมคะ เราได้หม้อใหม่ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออีกเป็นพันเนาะ เสียแค่150 บาท ส่งไปเคลือบ ดีงาม ประหยัดได้เยอะเลย ทุกคนอาจจะแปลกใจทำไมบ้านนี้หม้อเยอะ <laughs> ทำไมบ้านนี้หม้อเยอะ ใช่ไหมทุกคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมบ้านนี้หม้อเยอะ เป็นร้านอาหารเหรอ ขายข้าวขายอาหารเปล่าค่ะ <laughs> ไม่ได้ขายอะไรทั้งนั้น แต่มันเป็น เขาเรียกยังไงล่ะ เราซื้อมา บางทีอะหม้อตัวนอกพัง แต่ตัวในยังใช้ได้ เราก็เก็บอย่างเงี้ย ก็คือทิ้งตัวนอกไป เก็บตัวในไว้ ก็เก็บ หลายปีแล้วล่ะ มันก็สะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เวลาเราซื้อหม้อหุงข้าวเราจะซื้อรุ่นเดียวกันไง ยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกัน เพื่อที่เราจะเก็บใบใดใบหนึ่งมาเป็นสแปร์อย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ย รุ่นเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกันเลยนะ ยี่ห้อเดียวกัน ซื้อมัน อันหนึ่ง อันนี้ก็ซื้อมาอีกอันหนึ่ง งงไหมเนี่ย งงเนาะ ปอก็งง <laughs> พูดเองงงเอง <laughs> แต่มันใช้ด้วยกันได้ไง เวลาแบบเราหุงข้าวแล้วมันไม่พออย่างเงี้ย หรือหุงแล้วข้าวยังคาหม้ออยู่ขี้เกียจมาล้างหม้ออยู่ หยิบหม้อใหม่มาหุงต่อได้เลยอย่างเงี้ย เขาเรียกคนขี้เกียจใช่ไหม <laughs> อย่าถือสาเนาะ พูดอะไรไงวกไปวนมา ดูฟังไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องก็อย่าถืออย่าสา อย่าถือสาหาความ เพราะตัวเองก็งงตัวเองเหมือนกัน งง <laughs> ค่ะ สำหรับคนที่สนใจเนาะว่า เอ๊ะ เขา เคลือบกันที่ไหนอะไร คือมันจะมีเพจที่เขารับเคลือบเทปล่อนเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะเลย น่าจะอยู่ที่กรุงเทพแหละ เข้าไปค้นหาค่ะ พิมพ์ว่ารับเคลือบเทปล่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเนาะ น่าจะมีหลายเพจอยู่แหละ แต่ว่าของปอเนี่ย ปอส่งไปเคลือบอยู่ ไม่ห่างจากตัวบ้าน พอดีร้านเขามาเปิดใหม่อยู่ข้างหลังบ้านนี่แหละ เมื่อก่อนเขาก็อยู่กรุงเทพ แต่ตอนนี้เขาขยายสาขามาเปิดที่ระยองเนาะ พอดีอยู่ใกล้ๆ อยู่แค่หลังบ้านนี่เอง เพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียว ปอก็เลยส่งไปเคลือบ เขาคิดไม่แพงเนาะ ใบละ150 บาท มันแล้วแต่ชิ้นงานด้วยแหละ เล็กใหญ่ อย่างของบอกว่าดีหน่อยไม่ต้องเสียค่าส่งเนาะเสียแค่ค่าเคลือบอย่างเดียวเดี๋ยวเหลืออีกใบหนึ่งก็จะส่งไปเคลือบเหมือนกัน ส่วนใครที่สนใจเนาะลองเข้าไปค้นหาตามเพจได้ค่ะส่งรูปส่งชิ้นงานไปให้เขาประเมินราคาให้ก่อนเขาจะประเมินราคามาให้เราก่อนว่า ชิ้นขนาดเนี้ย ค่าเคลือบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งไปให้เขาเคลือบให้ ก็ประหยัดนะคะประหยัดถือว่าประหยัดอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะ พูดจาก็จะวกๆวนๆ รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งก็อย่าถือสากันนะคะเพราะเจ้าของช่องเองก็งงเหมือนกันแหละก็ <laughs> เหมือนประสาทไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางอะ <laughs> ก็เอาเป็นว่า ตามเนี้ยค่ะเนาะไม่รู้จะพูดยังไงละ จบกันไปแบบดื้อๆนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ